สำหรับค่าลดหย่อนในปี 2025 นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีหลากหลายรายการที่ถูกเติมเข้ามานะครับแต่ว่าผมจะแนะนำทุกท่านว่าให้เข้าไปอัปเดตทุกๆ ครั้งนะครับเพราะว่ามันมีการอัปเดตเรื่อยๆเลย ซึ่งเว็บไซต์ที่ผมแนะนำเลยนะครับว่าอยากให้ทุกคนเข้าไปอัปเดตได้เนี่ยคือเว็บที่ชื่อว่า iTax นั่นเองครับทุกคนสามารถเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า iTax เว้นวรรคให้ผมนิดนึงนะครับว่าลดหย่อนภาษีนะครับแล้วก็สามารถเข้าที่ลิงก์แรกเข้าไปได้เลยนะครับพอเข้าลิงก์แรกเข้าไปนะครับ scroll ลงมานิดนึงเราจะเห็นเลยครับว่าค่าลดหย่อนในปี 2568 หรือปี 2025 เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับตัวอย่างเช่น ค่าลดหย่อนที่สรรพากรจะให้เลยครับส่วนตัวทุกคนให้คนละ 60,000 บาทยืนพื้นนะครับหรือถ้าเกิดใครที่มีคู่สมรสและคู่สมรสไม่มีรายได้เลยนะครับก็สามารถนำมาลดหย่อนได้อีก 60,000 บาท หรือถ้าใครมีบิดามารดาเนี่ยครับก็สามารถเอามาลดหย่อนนะครับได้ท่านละ 30,000 บาท แต่ว่าอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับว่าถ้าใครมีพี่น้องถ้าพี่ใช้ไปแล้วน้องเอาไปใช้ไม่ได้นะครับซึ่งค่าลดหย่อนเหล่านี้แหละครับจะเป็นตัวช่วยที่สามารถทำให้เงินได้สุทธิเราลดลง ยิ่งเงินได้สุทธิลดลงนะครับก็จะยิ่งช่วยทำให้เราจ่ายภาษีน้อยลงนั่นเองนะครับซึ่งในเว็บ iTax ที่ผมชอบเลยนะครับนอกจากว่ามันจะมีรวมให้อย่างครบถ้วนแล้วนะครับถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปอ่านนะครับเราจะเห็นได้ว่าค่าลดหย่อนในแต่ละประเภทเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดอะไรอยู่บ้างรวมถึงมีโจทย์ตุ๊กตาในการคำนวณให้กับเรานะครับเราก็จะได้เข้าใจด้วยว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละอย่างที่เขาสามารถให้ค่าลดหย่อนเนี่ยสามารถลดหย่อนได้ยังไงบ้าง และจะได้ไม่ผิดเงื่อนไขไม่มีปัญหาภาษีในอนาคตนะครับ